แชร์ link ไปเป็น Web App บนหน้าจอ Home ได้นะครับสำหรับ Safari ผู้ใช้งาน iOS ตอนนี้ผมเป็น 26.1 ผมเจอตอนนี้นะครับ ต้องขอบคุณพี่โจ้เมืองนนท์ด้วยที่บอกว่ามันมีแล้วนั้นลง ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยนะครับ ก็ใครที่ได้ link
https เครื่องหมายทับเครื่องหมายทับทับครับทับ .or.th เครื่องหมายทับ เกมสี่ all เครื่องหมายทับ
อย่างตัวอย่างนี้
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึง link
อย่างเช่น link ของชุมชน Game for All หรือจะเป็นหน้าเว็บไซต์อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณใช้แล้วชอบผมสมมุติตัวนี้เนาะเพื่อนๆส่งมาให้แล้ว ตอนนี้เราปัดขวามาทีนึงสำหรับคนใช้ iPhone นะครับผม
link เว็บไซต์ภายนอก Games for All กรุณาเลือกเกมที่
นะครับ link เว็บไซต์ภายนอก Game for All เนี่ยที่หลังๆเราชอบส่งไปให้แล้วเพื่อนๆก็อยากจะเก็บไว้บนหน้าจอ Home นี่สมมุติเป็นตัวอย่างแต่ถ้าคุณมี link อื่นเว็บไซต์อื่นก็ทำได้ทำเป็น Web App ได้เลย 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป ปกติถ้าเราได้เข้ามาเนี่ยเขาก็จะถ้าใครตั้งว่าให้เปิดโดยเบราว์เซอร์เริ่มต้นใน
ย้อนกลับปุ่ม โหลดหน้าเว็บและ
Line นะครับผมเขาก็จะเปิดด้วย Safari แต่ถ้าใครได้ link นี้ผ่าน Messenger เพื่อนส่งให้นะครับก็ต้องแชร์แล้วเลือกเปิดใน Safari อีกทีหนึ่ง เนี่ยเราเข้ามาปุ๊บ
โลโก้หนึ่งกรุณาเลือกเกมสถิตที่นี่คือชุมชนเกมสำหรับทุก
ก็จะมีเกมต่างๆให้เล่นนะครับแต่ว่าถ้าการเปิดแบบนี้จะเปิดใน Safari แล้วด้านล่างจะมีพวกปุ่มต่างๆปุ่มย้อนกลับ
ย้อนกลับปุ่ม เมนูหน้าปุ่ม
เมนูหน้า
ที่อยู่ท้าครับท้าดอทดึงข้อมูลใหม่ปุ่ม
เนี่ย จะมีปุ่มเหล่านี้
เพิ่มเติมปุ่ม
ซึ่งเวลาเราเล่นเกมแล้วเราปัดตรงช้อยคำตอบหรืออะไรก็ตามมันก็จะเจอเมนูของ Safari ด้วยแต่ว่าตอนนี้ครับใครที่อัปเดตมาเป็น iOS 26.1 แล้วแน่พี่โจเมืองนนท์บอกว่าเราให้แตะมาที่ขวามือล่างสุดกันครับ
แถบเลื่อนแนวตั้ง6หน้าเพิ่มเติมปุ่ม
จะมีปุ่มเพิ่มเติมนะครับถ้าใครเข้ามาที่ link อย่างเช่นชุมชน Game for All แบบนี้1นิ้วแตะ2ครั้งที่ปุ่มเพิ่มเติมขวามือล่างสุดเลยนะครับ
แชร์ปุ่ม
และจะมีปุ่มแชร์แบบนี้นะครับถ้าใครไม่เจอลองปัดขวา
เพิ่มไปยังที่ขั้นหน้าปุ่ม
แล้วปัดซ้ายย้อนกลับมา
แชร์ปุ่ม
แชร์นะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งที่แชร์เลยครับผม
แชร์ Safari ภาพ
แล้วพอแชร์ปุ๊บให้เราปัดขวามาเรื่อยๆ
เกมส์ท้าครับท้าดอท
หาคำว่าเพิ่มไปยังหน้าจอ Home แต่ถ้าใครไม่เจอลองปัดขวาไปสุดจะเจอ
เพิ่มเติมปุ่ม
เพิ่มเติมนะครับเนี่ย
เพิ่มไปยังรายการอ่านเพิ่มเติมปุ่ม
ใครที่หาเมนูเพิ่มไปยังหน้าจอ Home ไม่เจอแสดงว่ามันซ่อนอยู่เราก็ปัดมาที่คำว่าเพิ่มเติมแบบผมแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
คัดลอก
แล้วปัดขวามา
เพิ่มที่คันหน้าไปยังปุ่มเพิ่มไปยังรายการโปรดปุ่ม
เนี่ยขวามา
ค้นหาในหน้าปุ่มเพิ่มไปยังหน้าจอ
ขวามา
Home ปุ่ม
เนี่ยครับเจอเพิ่มไปยังหน้าจอ Home เมื่อไหร่1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปเลยครับผม
ยกเลิกช่องป้อนข้อความกำยกเลิกปุ่ม
แล้วเราก็ปัดขวามาตั้งชื่อดูซิว่าชื่อนั้นเราชอบไหม
เพิ่มไปยังหน้าจอ Home หัวข้อเพิ่มปุ่มช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข
นะครับ
Games for All หมวดตัวอักษรตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรร
ชื่ออย่างเช่นตัวนี้ตั้งไว้ Game for All อยู่แล้วซึ่งดีอยู่แล้วจะเป็นไอคอนบนหน้าจอ Home หน้าจอหลักของ iPhone เลยซึ่งตอนนี้ถ้าเราอัปเดตเป็น iOS 26.1 อย่างผมตอนนี้นะผมเจอตอนนี้พี่โจ้บอกว่าเนี่ยลองปัดขวามาเรื่อยๆ
ลางข้อความปุ่ม
เนี่ย
https เครื่องหมายเปิดเป็นแอปหน้าเว็บปุ่มสวิตช์เปิด
เปิดเป็นแอปหน้าเว็บนะครับผม
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า h เปิดเป็นแอปหน้าเว็บปุ่มสวิตช์เปิด
เขาสวิตช์เขาเปิดอยู่
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ซึ่งเป็นค่า default มาเลยทำให้ในส่วนของไอคอนเนี่ยจะเป็นไอคอนอยู่บนหน้าจอ Home หรือหน้าจอหลักและ ทำให้กลายเป็น Web App ซึ่งเดี๋ยวมันจะแตกต่างอย่างไรกับในส่วนของการเปิดหน้าเว็บปกติทั่วไปครับ เดี๋ยวเราไม่ปิดนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้เป็นแบบเดิมเพิ่มที่ข้างหน้าแล้วไปเป็นเพิ่มหน้าจอ Home แล้วเป็นแบบเดิมก็สวิตช์นี้ปิดนะครับผมเนี่ยเมนูนี้
H เปิดเป็นแอปหน้าเว็บปุ่มสวิตช์เปิด
ค่า default คือเปิดอยู่แล้ว
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ให้เราปัดซ้ายกลับมาเลย
H ที่ลางข้อช่องอ้อนเพิ่มปุ่ม
หาที่ปุ่มเพิ่มปุ่มนะครับ แล้ว 1 นิ้วแตะ2ครั้งเพิ่ม
Home บัตรคนพิการ
เสร็จแล้วเรา Home ออกมาเลยเนี่ยตอนนี้
แต่สองครั้งเพื่อเปิด โทรศัพท์
เขาจะกลับมาหน้าจอ Home เลยนะครับ แล้วลองดูว่ามันอยู่หน้าไหน อย่างผมตอนนี้อยู่หน้าที่
หน้าที่ 3จาก7 สามารถปรับได้
ในหน้าที่ 3 เนี่ย
Games for All
จะมีไอคอนเนี่ย
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ไอคอน Game for All อยู่บนหน้าหลักของคุณ คุณลองหานะครับว่ามันไปโผล่อยู่หน้าไหนนะครับผมเนี่ยก็คือหน้าที่ว่างหน้าสุดท้ายของท่าน หรือว่าหน้าใดหน้าหนึ่งนะครับ หาไอคอน Game for All แบบเนี้ย
Games for All
เมื่อกี้สังเกตไหมครับ ถ้าเราเข้า link ผ่าน Line หรือมีผ่าน Safari เนี่ย มันจะมี เพิ่มเติมย้อนกลับอะไรอยู่ แต่ตอนนี้ครับ
Games for All
ถ้าเราเข้าผ่านตรงนี้ 1 นิ้วแตะ2เข้าไปเขาจะเป็นเหมือน
แต่สองครั้งเพื่อเปิด วิโหลดหน้าเว็บแล้ว
เปิดแอปเลยครับ เปิดเหมือนหน้า Web App เลยข้างล่างเนี่ย
เกมบาร์อีบิดกดดึงบายเกมเจ้าเป็ดจอมกวนบายเล็กปุ่ม
ข้างล่างจะไม่มีปุ่มเพิ่มเติม ไม่มีที่อยู่เว็บไซต์ อย่างเช่นถ้าผมเข้าไปเล่นเกม
คนกล้าฝ่ามรณะเกมเจ้าเป็ดจอมกวนเกมจิ้งหมวดเกมเทคเอเวนเจอร์เกมเอาชีวิตรอดในร้านดอกไม้บายฮาเดสเกมจำลองการภารกิจเกมผจญแพนด้าน้อยผจญหมวดเกมสาวเกมไทยเพลง7วิเพลงอานิมซาวด์ปุ่ม
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวอย่างเช่นเกมทายเพลง 7วิตัวนี้
เกมไทยเพลง7วิเพลงเพื่อชีวิตภารเกมไทยเพลง 7วิมาประตอบถูกเริ่มเกมปุ่ม
เริ่มเกมปุ๊บ
ข้อที่1กลับเมนูหลักปุ่ม
นี่เพลงอะไรครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเราปัดขวามา
ข้อที่1หัวข้อระดับกดฟังซ้ำปุ่มลูกทุ่งเพื่อชีวิตปุ่ม
เนี่ย ลูกเนี่ย
มือปืนปุ่ม
มือปืน
แม่ปุ่ม
แม่ ถ้าเราปัดขวาอีก
แม่ปุ่ม
เขาก็จะมีในส่วนของปุ่มย้อนกลับปุ่มHTTP colon ที่อยู่เว็บไซต์ ปุ่มเพิ่มเติม ปุ่มดึงข้อมูลใหม่ แต่ตอนนี้
แม่ปุ่มมือปืนแม่ปุ่ม
เขาจะแสดงเหมือนแอปแอปหนึ่งไปเลยครับผม อย่างเช่นถ้าอันนี้ผมตอบว่าแม่เดี๋ยวนะครับ
มือปืนปุ่มผิดนะครับ
มือปืน โอ้ผิดเลย
เมนูหลักปุ่มข้อที่2หัวข้อ
เดี๋ยวหยุดก่อนนะครับ โอเค
6 เกม
ก็ ลองไปใช้งานกันดูเนาะว่าใครอยากได้เป็นแบบ Web App หรืออยากได้เป็นแบบธรรมดา นี่ก็เป็น link ตัวอย่างที่ทำมาใครอยากจะเพิ่ม Game for All ไว้ยังหน้าจอ Home ของ iPhone ทำแบบนี้ได้เลยทำให้เล่นเกมง่ายขึ้นด้วย เพราะตอนนี้ iOS 26.1 ให้ทำ link กลายเป็น Web App ได้แล้วเหมือนแอปตัวหนึ่งเลย โอเค บริการหมอคอม 1414